สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้เรามาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ทางรายการ Zoom Idol นะคะ ก็ผ่านระบบ Zoom นะคะ ได้ที่ถ้าเราจะได้เห็นหน้ากันหรือว่าแชทกันเข้ามาได้เนี่ยนะคะ ก็เข้ามาที่ zoom072.com นะคะ หรืออีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็น zoom072.com/da/1 นะคะสองห้องนี้ค่ะจะได้พูดคุยทักทายนะคะ พิธีกรจะได้เห็นหน้าของสมาชิกซูมทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดเนี่ยอยากที่จะสนทนาแชทกันเข้ามา ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ด้วยนะคะ เรื่องราวของรายการ Zoom Idol นี้นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสมาศึกษาเรื่องราวนะคะ ของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาร่วมกันพูดคุยแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ หรือว่าแชร์ข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิตนะคะ โดยการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมไปถึงคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์มาปรับใช้ แล้วชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านเลยที่สามารถยืนยันได้ว่าการพบครูดี ได้ฟังครูได้ตองคำครู และก็ได้ทำตามครูนั้น จะมีเส้นทางที่ปลอดภัยในชีวิต ปัจจุบันและชีวิตในสังสารวัฏค่ะ โดยเฉพาะชีวิตที่มีแต่ความสุขอย่างนักบวชเนี่ยนะคะ ได้ศึกษาทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทวันนี้ท่านก็มีโอกาสจะได้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ในชีวิตสมณะ และก็มาสนทนาธรรมกับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระมหาชิษณุพงศ์อมรชโย พระอาจารย์กองบริการงานบุญสำนักสัทธาภิบาลกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็ กราบคารวะพระอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงแล้วก็ขอเจริญพร คุณโยมที่ผ่านซูมทุกท่านนะ
สาธุเจ้าค่ะ พระอาจารย์จะสอบถามว่าในส่วนของกองบริการงานบุญที่พระอาจารย์รับบุญอยู่ตรงนี้เจ้าค่ะ มีหน้าที่อะไรอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ในส่วนของกองบริการงานบุญที่ หลวงพี่รับบุญอยู่เนี่ยก็จะเป็นการรับบุญในวัดต่างๆไม่ว่าเป็นวันงานบุญบุญธรรมชัยวันครูวิชาธรรมการที่จะถึงนี้แล้วก็ทุกบุญเลย แล้วก็เป็นการ ต้อนรับญาติโยมนะที่มาวัดนี่คือส่วนของกองบริการงานบุญครับ ใช่แล้วก็ส่วนที่พระอาจารย์เนี่ย
เจ้าค่ะ
รับบุญอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปรึกษาของอาสาสมัครบ้างของซูมบ้างแบบนี้แล้วก็คอยรับบุญช่วยงานบุญต่างๆภายในวัดครับ
สาธุเจ้าค่ะแสดงว่าน้องๆอาสาสมัครก็จะต้องมีโอกาสได้รับบุญกับพระอาจารย์แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวดีๆข้อคิดจากพระอาจารย์มากมายเลยนะเจ้าค่ะแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการรับบุญต่างๆเนี่ยนะเจ้าค่ะอยากสอบถามพระอาจารย์ถึงตัวตนก่อนที่จะมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็ ตอนเด็กๆเนี่ยก่อนที่หลวงพี่จะมารู้จักพระธรรมกายเนี่ยหลวงพี่ก็เป็นเด็กที่ซุกซนตามภาษาเด็กๆนะแล้วก็เป็นเด็กที่ร่าเริงมีพลังล้นเหลือนะชอบเล่นไปต่างๆนานานะครับแล้วก็เป็นเด็กที่ยิ้มง่ายมีความสุขนะแล้วก็เมื่อ หลวงพี่เนี่ยได้มารู้จักวัดธรรมกายเนี่ยก็รู้จักตอน นะครับตอนที่โยมพ่อโยมแม่หลวงพี่เนี่ยก็ขอกล่าวถึงโยมพ่อโยมแม่หลวงพี่ก่อนว่าเป็นคนที่ชอบทำบุญต่างๆไปวัดต่างๆก็จะไปทำบุญแล้วก็ได้มารู้จักกับเจ้าภาพที่อยู่ชลบุรีเนี่ยเจ้าภาพก็ชวนโยมพ่อโยมแม่แล้วก็หลวงพี่เนี่ยไปวัดพระธรรมกายในปี 2538 39 นะครับในปีนั้นแล้วก็ไปได้ไปร่วมงานคืองานปีแรกคืองาน หล่อปฐมฤกษ์พระธรรมกายนะครับเป็นปฐมฤกษ์นั่นเองวันวิสาขบูชาวันที่31พฤษภาคมนั่นเองจากนั้นหลวงพี่ก็ได้เข้าวัดมาเรื่อยๆเลย
เจ้าค่ะ
ใช่
ตอนนั้นที่มาวัดกี่ขวบเจ้าคะพระอาจารย์ที่เริ่มมาวัดพระธรรมกาย
ตอนนั้นเนี่ยที่หลวงพี่มาวัดก็อายุ3ขวบนะอายุ3 ขวบเข้าวัดตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็จนถึงทุกวันเนี่ยหลวงพี่ก็เข้าวัดมาเป็นเวลา25ปีแล้วนะ
อืม โอ้ สาธุเจ้าค่ะ
25 ปีแล้ว
โอ้เข้ามาตอน3 ขวบสิ่งที่พระอาจารย์จำความได้ตั้งแต่มาวัดพระธรรมกายแล้วสิ่งที่ประทับใจมีอะไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ในก่อนบวชเนี่ย มีครั้งหนึ่ง เจ้าภาพที่ชลบุรีเนี่ยได้พาโยมพ่อโยมแม่และก็หลวงพี่ไปกราบคุณยายอาจารย์ ที่พักเก่าอยู่หลังโรงครัวเก่านั่นเองนะครับก็ไปกราบท่านตอนนั้นนี่วันนั้นเนี่ยไม่มีใครมากราบนะก็จะมีชุดนี้ชุดเดียวที่มากราบหลวงพี่ด้วยความเป็นเด็กเนี่ยเมื่อกราบเสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอก ไปดูนกยุงไปเล่นกับไก่บ้างตามภาษาเด็กๆเนี่ยเห็นนกยุงเห็นไก่เห็นสัตว์ต่างๆก็จะไปเล่น เมื่อเจ้าภาพเนี่ยคุยกับคุณยายเสร็จแล้วคุณยายก็เลย เดินออกมาหน้าประตูนะแล้วก็ให้อุบาสิกาเนี่ยไปเรียกหลวงพี่มา เรียกหลวงพี่หลวงพี่ก็เข้ามาคุณยายก็เข้ามาแล้วอุ้มนะแล้วก็ลูบหัวหลวงพี่เบาๆตอนนั้นโยมแม่บอกว่าคุณยายเนี่ยบอกว่า อย่าดื้อกับพ่อกับแม่นะ แล้วก็ท่านก็อืมอืมอืม3 ครั้งเจ้าภาพเนี่ยก็ปลื้มปิตินะรวมทั้งพ่อแม่โยมพ่อโยมแม่หลวงพี่เนี่ยก็ปลื้มปิติ ก็เลย ถวายลูกให้กับพระพุทธศาสนาคือจะให้ลูกเนี่ย ได้บวชตลอดชีวิตบวชอุทิศชีวิตแล้วก็ปลูกฝังลูกว่าการบวชมันดียังไง
อืม
โดยการที่ ทุกการปิดเทอมเนี่ย ทุกการปิดเทอมภาคฤดูร้อนเนี่ยหลวงพี่ก็จะได้ไปบวชตามวัดต่างๆรวมถึงวัดพระธรรมกายด้วย ก็จะเห็นหลวงพี่เนี่ยบวชตั้งแต่เด็กเลยจนโตเนี่ยก็อยู่ในเพศสมณะเลย นะ
อืมเจ้าค่ะ
พอจบอายุ12ปีเนี่ยหลวงพี่ก็ได้มาบวชเรียนที่วัดพระธรรมกาย นั่นเอง
เจ้าค่ะอยากสอบถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าพอคุณยายพูดแบบนั้นแล้วว่าอย่าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันมีผลกับการอบรมดูแลเลี้ยงดูพระอาจารย์ไหมเจ้าคะคุณโยมพ่อโยมแม่ของพระอาจารย์บอกไหมเจ้าคะว่าแบบพอคุณยายให้พรแล้วเนี่ยเลี้ยงง่ายขึ้นหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะพระอาจารย์
<laughs> ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายนะในลูกทั่วไปเนี่ยหลวงพี่เป็นคนที่ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจะดื้อถ้าแบบคนอื่นหลวงพี่จะแบบซนเลยนะแต่พอถึงโยมพ่อโยมแม่เนี่ยโยมพ่อแม่พูดปุ๊บหลวงพี่ก็จะทำตามทันทีให้ไปบวชก็ไปบวชอย่าร้องนะก็ไม่ร้อง
โอ้
หลวงพี่ก็จะไม่ดื้อไม่ซนกับโยมพ่อโยมแม่นะก็ดูง่ายๆว่า เมื่อคุณยายให้พรว่าอย่าดื้อกับโยมพ่อโยมแม่เนี่ยหลวงพี่ก็บวชอุทิศชีวิตจนถึงทุกวันนี้เลย
โอ้สาธุเจ้าค่ะแสดงว่ามีเป็นคำศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยที่คุณยายสั่งเอาไว้ว่าอย่าดื้อกับโยมพ่อโยมแม่นี่แล้วก็ดำรงเส้นทางทีนี้ต้องมาสอบถามพระอาจารย์ถึงการใช้ชีวิตในวัยเยาว์โดยการเป็นนักบวชเนี่ยนะเจ้าค่ะตั้งแต่วัยเยาว์เลยจบ
นั่นเลย
พอชั้นประถมศึกษาปีที่6ถูกต้องไหมเจ้าคะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาบวชเรียนเลยตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะการปรับวิถีชีวิตหรือว่าสิ่งที่วัดพระธรรมกายฝึกสั่งสอนอบรมอย่างเงี้ยเจ้าค่ะสิ่งที่พระอาจารย์ได้รับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ใช่ ตอนนั้นนี่ที่หลวงพี่บวชตอนเป็นสามเณรเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก แปลกใหม่เพราะอะไรเพราะว่าหลวงพี่ต้อง ร่วมจำวัดแล้วก็ ร่วมฝึกฝนอบรมเรียนกับเพื่อนๆต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนืออีสานต่างๆมากมายเนี่ยเขาเหล่านั้นก็จะมาฝึกฝนนะหลวงพี่ก็ต้องอดทนนะ การสามเณรเนี่ยต้องอดทนและมีความเคารพในคำสอนของครูอาจารย์เนี่ยหลวงพี่ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชคุณหลวงพ่อทั้งสองแล้วก็กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงพี่เนรพี่เลี้ยงแล้วก็คุณโยมอาจารย์ที่ได้สั่งสอนอบรมหลวงพี่นะเพราะว่าตอนเด็กหลวงพี่เป็นคนที่ ซนมากเมื่อซนมากแล้วยังไม่พอนะหลวงพี่ก็จะเป็นคนที่เรียนตามไม่ทันเพื่อน เป็นคนเขียนอ่านออกเนี่ยไม่ค่อยคล่องเขียนไม่ค่อยได้อ่านไม่ค่อยได้พระอาจารย์เนี่ยด้วยความเมตตาของพระอาจารย์ของโยมอาจารย์เนี่ยก็จะคอยเน้นย้ำนะกับหลวงพี่ว่า ต้องอ่านต้องเขียนต้องเรียนเล่าเรียนต่างๆเนี่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลวงพี่ประทับใจมากเพราะว่าสิ่งเหล่านี้หลวงพี่ไม่ได้จากการ เรียนข้างนอก
อืม
เพราะการเรียนข้างนอกคือคุณไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็คือจะปล่อยให้เราไปอยู่ห้องท้ายเกตแต่นี้
อืมเจ้าค่ะ
เมื่อเราได้มาบวชเนี่ยเราจะได้ความเมตตานะว่าโอ้โหการฝึกฝนอบรมตนเองการเล่าเรียนน่ะเขาก็จะพระอาจารย์อย่างเช่นพระอาจารย์ที่คอยสอนภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะมาเลยแล้วก็เขียนให้เราดูทำให้เราดูให้เราทำให้เราอ่านได้ท่องได้จนทุกวันนี้ครับอันนี้เป็นความปลื้มปิติมากๆที่หลวงพี่ได้รับจากพระอาจารย์จากครูบาอาจารย์และการฝึกฝนอบรมตนเองเนี่ยว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นเด็กที่เที่ยวเล่นสนุกสนานเราไม่รู้จักอะไรมากมายก็รู้ว่าบุญมีจริงบาปมีจริงแต่ก็ไม่สน แต่เมื่อเราได้มาบวชเป็นสามเณรแล้วเนี่ยก็ได้รู้ว่าบาปบุญมีจริงนะ แล้วก็ได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกของบิดามารดา ใช่
อืมเจ้าค่ะแล้วบทฝึกที่สามเณรรู้สึกประทับใจหรือว่าชีวิตของในวัยเยาว์ที่ใช้ชีวิตสามเณรเนี่ยคือบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะการที่มีโอกาสมาบวชเนี่ยมันจะเป็นผู้ได้โอกาสแต่ตรงเนี้ยอยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดว่าการบวชเนี่ยนะเจ้าค่ะตั้งแต่วัยเยาว์เนี่ยมันด้อยโอกาสหรือมันได้โอกาสกันแน่เจ้าค่ะพระอาจารย์
หลวงพี่ต้องขอยืนยัน 1,000,000% เลยนะว่าการบวชเนี่ยคือการที่ เราเป็นผู้ได้โอกาสไม่ใช่เป็นผู้ด้อยโอกาส เป็นผู้ได้โอกาสในเรื่องนี้คือได้โอกาสในการทำความดีในการสั่งสมความดีอยู่ข้างนอกเนี่ยเมื่อเราอยู่ข้างนอกเราก็ต้องคิดเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องต่างๆเนี่ยเราจะไม่มีเวลาคิดเรื่องบุญมากแต่ถ้าเราอยู่ภายในวัดเนี่ยแน่นอนว่าตื่นเช้ามา เราก็คิดถึงเรื่องบุญแล้วเราก็ต้องมาสวดมนต์ทำวัดมานั่งสมาธิ มาปฏิบัติธรรมมาเล่าเรียนจนยันเข้านอนเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเป็นบุญหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้ว การบวชเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรเนี่ยคือการเป็นผู้ได้โอกาสและได้โอกาสในการศึกษาเล่าเรียนพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเพราะว่า คนข้างนอกเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถเล่าเรียนได้ใช่เล่าเรียนพระบาลีได้แต่คนที่อยู่ข้างในเนี่ยแน่นอนว่าเขามีเปอร์เซ็นต์มากและก็สูงกว่าที่สามารถที่จะเล่าเรียนบาลีแล้วก็เป็นที่พึ่งที่ระลึกให้กับญาติโยมได้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวบิดามารดาหรือพ่อแม่พี่น้องผู้มีพระคุณต่างๆก็จะ อาศัยพึ่งเราเพราะเราเป็นที่พึ่งได้
อืมเจ้าค่ะพอนี้พระอาจารย์พูดถึงการเรียนบาลีแน่นอนว่าชีวิตของสามเณรเนี่ยจะต้องผ่านบทเรียนบาลีนะเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงการเรียนว่ามันยากหรือว่ามันง่ายอย่างไรแล้วเขาบอกว่าโอบาลีเนี่ยไม่กลัวคนเก่งนะแต่ต้องกลัวคนที่มีความเพียรเนี่ยนะเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดความรู้สึกนี้เจ้าค่ะ
การเรียนบาลีเนี่ยหลวงพี่ ขอย้ำเลยนะว่า บาลีเนี่ยไม่กลัวคนเก่งนะกลัวคนขยัน หลวงพี่เนี่ยกว่าจะสอบ ประโยคสักประโยคนึงเนี่ยปีนั้นต้องเป็นปีที่หลวงพี่ขยันมากขยันตื่นเช้ามา แปลบาลีดูหนังสือหลังเลิกเรียนแปลบาลีดูหนังสือก่อนนอนก็ต้องแปลบาลีดูหนังสือคือทั้งชีวิตเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ประโยคสักประโยคนึงเราต้องอยู่กับบาลีให้เหมือนบาลีเนี่ยเป็นลมหายใจเข้าออกของเรา เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรามีความเพียรกับการเรียนบาลีเนี่ยแน่นอนว่าเราเนี่ยได้บุญมากได้บุญมากยังไงเพราะว่ามีพระอาจารย์ท่านเคยบอกหลวงพี่นะว่าการเรียนบาลีเนี่ย ทุกคำของบาลีเนี่ยเปรียบเสมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบเสมือนคุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากว่าเราเรียนด้วยความเคารพเราเรียนด้วยความขยันหมั่นเพียรเราก็ได้บุญมาก บางท่านเนี่ยก็ ก่อนที่จะเรียนก็เอาหนังสือขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะแล้วก็กราบก่อนกราบเพื่อเอาบุญกุศลแล้วก็ ตั้งใจเรียนบาลีดูหนังสือเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นแล้วหลวงพี่เขาบอกเลยว่าหากว่าเราเก่งอย่างเดียวและไม่ขยันเนี่ยก็เรียนบาลีได้ยากแต่หากว่าเราขยันไปด้วยแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตในการเรียนแน่นอนครับ
เจ้าค่ะนี่นะคะถ้ามี น้องๆสามเณรนะคะหรือว่าเด็กๆนะได้มาฟังเนี่ยความเพียรเนี่ยเป็นที่ตั้งไม่ว่าจะศึกษาอะไรก็สำเร็จได้อย่างแน่นอนทีนี้อีกหนึ่งเรื่องราวสุดปลื้มของพระอาจารย์ก็คือพระอาจารย์ได้มีโอกาสบวชอุทิศชีวิตเจ้าค่ะพระอาจารย์บวชอุทิศชีวิตในปีไหนแล้วก็ความรู้สึกตอนนั้นเป็นอย่างไรรวมไปถึงความปลื้มใจของโยมพ่อโยมแม่รวมไปถึงหมู่ญาติด้วยเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดความรู้สึกตรงนั้นเจ้าค่ะ
หลวงพี่เนี่ยเมื่อ ก่อนจะบวชอุทิศชีวิตเนี่ยก็มีพระอาจารย์เนี่ยมาถามนะว่า พร้อมไหม ตั้งใจไหมการบวชอุทิศชีวิตเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆต้องเตรียมใจนะต้องเตรียมใจคือทั้งชีวิตเราเนี่ย ขึ้นกับพระศาสนาแล้วคือถวายให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระศาสนาแล้วหากว่าเราเนี่ย บวชอุทิศชีวิตแล้วแน่นอนว่าเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนกลางคันได้นะ นี่คือก่อนที่หลวงพี่จะบวชนะก็มีพระอาจารย์มาถามนะว่า เอาให้ได้ 100% นะคือความมั่นใจเนี่ยต้อง 100% นะหากว่า 99% เนี่ยอย่าเพิ่งบวช เพราะว่าการบวชอุทิศชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นเรื่องที่สุดยอดมากเราเนี่ย หลวงพี่เนี่ยก็บวชปี58นะปี2558ในปีนั้นเนี่ยหลวงพี่ก็ได้รับผ้าไตรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อธรรมชโยนั่นเองก็ได้รับผ้าไตรมาแล้วก็นำมานั่งสมาธิอธิษฐานจิต วันที่หลวงพี่บวชเนี่ยหลวงพี่ปลื้มมากปลื้มมากเพราะอะไรเพราะหลวงพี่เนี่ยตอนบวชหลวงพี่ก็พยายามที่จะนึกถึง ทำสมาธินะสัมมาอรหังไปเรื่อยทำสมาธิไปเรื่อยรู้สึกว่า ธรรมะเนี่ยรู้สึกว่าความสุข หลวงพี่เนี่ยมันขยายครอบคลุมไปเลยนะ รู้สึกว่าการที่เราบวชชีวิตได้เนี่ยคือเราถวายชีวิตให้กับศาสนาแล้วก็เป็นการที่เราจะไม่หันหลังกลับไปแล้วแน่นอน และความปลื้มของโยมพ่อโยมแม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าการตอบแทนพระคุณโยมพ่อโยมแม่เนี่ยสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดคือการบวชให้โยมพ่อโยมแม่ซึ่งหลวงพี่ก็ทำให้โยมพ่อโยมแม่ให้เรียบร้อยทุกวันเนี่ยโยมพ่อแม่ถ้าหากว่าถามว่าลูกทำอะไรให้ปลื้มเนี่ยโยมพ่อโยมแม่ก็จะยกประเด็นนี้ประเด็นแรกเลยคือลูกเนี่ยได้บวชให้กับโยมพ่อโยมแม่ให้บวชเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกให้เกาะชายผ้าเหลืองไปได้นั่นเองเพราะฉะนั้นการบวชอุทิศชีวิตเนี่ยคือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หลวงพี่เนี่ยคือคนที่ บวชอุทิศชีวิตเนี่ยต้องห้ามเบาเด็ดขาดเลยเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเราเปล่งวาจาไปแล้วนั่นเองคำพูดเราเนี่ยถ้าหากว่าเราบวชอุทิศชีวิตได้วาจาเราจะศักดิ์สิทธิ์มาก บุญบารมีเราก็จะได้มากในสิ่งที่เราปลื้มนั่นเองครับ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์โอ้โหเป็นความปลื้มที่ถ่ายทอดมาถึงสมาชิกซูมที่ได้รับฟังอยู่ในตอนนี้เลยนะเจ้าค่ะทีนี้ต้องมาถามถึงพอพระอาจารย์บวชอุทิศชีวิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าค่ะในส่วนของการมาทำหน้าที่รับบุญในส่วนของกองงานบริการงานบุญเนี่ยนะเจ้าค่ะสำนักสัทธาภิบาลเนี่ยนะเจ้าค่ะมารับบุญได้อย่างไรแล้วก็ พอได้มีโอกาสมารับบุญแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะได้ทำงานร่วมกับทั้งอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าน้องๆอาสาสมัครรวมไปถึงบุคคลต่างๆตรงนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์ได้มีโอกาสให้ธรรมะหรือว่านำธรรมะอะไรไปใช้ในเรื่องของการรับบุญต่างๆการทำงานให้หมู่คณะบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
พอหลวงพี่เนี่ยได้มาบวชอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วหลวง พี่ก็ได้มีโอกาสเนี่ยคือมีพระเพื่อนหลวงพี่ชื่อว่าพระ วิทวัฒน์ปัญญาสาโรเนี่ยท่านก็แนะนำชวนหลวงพี่มารับบุญที่แผนกตักบาตรตอนนั้นหลวงพี่ก็ไปช่วยรับบุญนะจัดตักบาตรต่างๆซึ่งความประทับใจของหลวงพี่เนี่ยก็คือเขาเนี่ยต้อนรับหลวงพี่ปฏิบัติแล้วก็พาหลวงพี่รับบุญอย่างเต็มที่ หลวงพี่ได้รับบุญแล้วได้การต้อนรับปฏิบัติแล้วหลวงพี่รู้สึกว่าหลวงพี่ประทับใจเป็นอย่างมาก ก็เขาก็ชวนไปเรื่อยๆนะชวนรับบุญเรื่อยๆจนสุดท้ายคนที่แผนกเนี่ยก็ชวนหลวงพี่เนี่ยว่ากราบนิมนต์หลวงพี่เนี่ยถ้าหากว่าสนใจก็สามารถมาเข้ากองบริการงานบุญได้นะสำนักสัตยาบาลหลวงพี่ก็ไม่คิดเยอะเลยก็ตัดสินใจเลยว่าแล้วหลวงพี่จะเข้านะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่แรกแล้วที่ว่าหลวงพี่เห็นนะว่าสัทธาภิบาลเนี่ย ขออธิบายสัทธาภิบาลหน่อยว่าสัทธาภิบาลคืออะไร สัทธาภิบาลเนี่ยคือถ้าในบาลีก็คือศรัทธาบวกอภิแล้วก็ปาละคือศรัทธาคือศรัทธาอภิก็คือยิ่งยวดปาละคือรักษา หรือรวมกันง่ายๆเรียกว่าการรักษาศรัทธาอย่างยิ่งยวด เพราะฉะนั้นแล้วสาธิบาลเนี่ยก็จะรักษาศรัทธาของ สาธุชนญาติโยมคนที่มาวัดตั้งแต่แรกเริ่มเลยหากว่าคนที่มาวัดเนี่ยเมื่อมาแล้ว สิ่งแรกที่เห็นในวัดธรรมกายคือปิยวาจากล่าวคำคันต้อนรับ ก็คือจะเห็นอาสาสมัครต่างๆเนี่ยตั้งแถวกันนะแล้วก็กล่าวต้อนรับต่างๆนะแล้วก็เมื่อเข้าไปในวัดแล้วแน่นอนว่าวัดเนี่ยเป็นวัดที่สะอาดเป็นวัดที่ใหญ่มากแต่ด้วยการจัดระบบต่างๆของสถาบันก็จะจัดระบบมี อาหารมีน้ำปานะต่างๆแล้วก็มีสถานที่ต่างๆจุดสอบถามต่างๆทำให้ คนที่เข้ามาแล้วไม่เกิดอาการหลงเข้าใจว่าจุดตรงไหนเป็นจุดของวัดพระธรรมกาย แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อถึงสถานที่ปฏิบัติธรรมสถานที่กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีอาสาสมัครต่างๆเนี่ยคอยต้อนรับคอยเป็น จุดคนที่ดูแลสถานที่ตรงนั้นให้สถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่ ทำเฉพาะกิจกรรมคนที่มาวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมื่นคนแสนคนหรือถึงล้านคนก็ตามก็จะมีความรู้สึกว่าตนนั้นน่ะได้มาร่วมกิจกรรมด้วย ใช่เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือหน้าที่ของสถาภิบาลที่หลวงพี่ประทับใจหลวงพี่ก็เลยมาช่วยกัน มารับบุญที่กองบริการงานบุญนั่นเองก็จะพาโยมพ่อโยมแม่หลวงพี่มารับบุญด้วยแล้วก็ญาติโยมที่หลวงพี่รู้จักเนี่ยก็จะชวนกันมารับบุญต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเพื่อนๆพระมหาเพื่อนๆเนี่ยหลวงพี่รู้จักก็พามารับบุญ ใช่ก็จะเห็นว่าจะมีพระมหาต่างๆที่รู้จักหลวงพี่หลวงพี่ก็จะพามารับบุญเพื่อให้ได้บุญ ปลื้มในบุญนี้นั่นเอง
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ได้พระอาจารย์ได้มีโอกาสนำมาปรับใช้แล้วตรงนี้พอได้มีโอกาสฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะแชร์ให้กับสมาชิกซูมทุกท่านได้มีโอกาสไปใช้ด้วยเรื่องของการปรับวิธีการคิดเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้แชร์มุมมองตรงนี้ว่าการปรับวิธีความคิดหรือหลักธรรมชาติหลักธรรมเนี่ยนะเจ้าค่ะที่พระอาจารย์นำมาใช้เนี่ยมันสามารถสร้างความสุขให้กับพระอาจารย์ได้ยังไงเจ้าค่ะ
หลวงพี่ก็ต้องบอกเลยว่าหลวงพี่เนี่ย ในตอนเด็กๆเนี่ยหลวงพี่ขอยกตัวอย่างเรื่องการนั่งสมาธินะความสุขของการนั่งสมาธิ ในตอนเด็กเนี่ยหลวงพี่เป็นคนที่ไม่อยากนั่งสมาธิเลยเพราะว่าหลวงพี่เป็นคนที่ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นเล่น พอนิ่งปุ๊บก็หลับทันทีพอฝืนก็ทรมานร่างกายปวดเมื่อยร่างกายต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วหลวงพี่ก็ ในใจลึกๆเนี่ยไม่อยากนั่งสมาธิเลยรู้สึกทรมานมากเลย มันเหมือนการลงโทษเลย แต่พอหลวงพี่ได้มา ปรับวิธีความคิดของหลวงพี่ก็คือได้มาฟังธรรมะ ฟังวิธีการนั่งสมาธิว่าให้ยึดหลักสติสบายสม่ำเสมอสังเกต ให้ยึดหลักสิ่งเหล่านี้ซึ่งหลวงพี่ก็นำมาปฏิบัติกับหลวงพี่ว่าหลวงพี่เนี่ย จะทำยังไงให้รู้สึกมีความสุขกับการนั่งสมาธิ หลวงพี่ก็คิดแล้วว่าถ้าเราอยากจะมีความสุขกับการนั่งสมาธิเราต้องมีฉันทะก่อนก็คือความชอบความสุขตรงนั้นก่อนหาความสุขการนั่งสมาธิให้ได้ บางคนเนี่ยขอยกตัวอย่างนะครับว่าบางคนเนี่ยก็ชอบนั่งสมาธิตอนช่วงค่ำเพราะเป็นเวลาพักผ่อน ตอนนั้นก็ใจก็จะปลอดโปร่งโล่งบางคนเนี่ยก็ชอบนั่งสมาธิช่วงเช้า เพราะว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรสมองยังโล่งอยู่ก็สามารถนั่งได้ดีบางคนเนี่ยชอบเดินสมาธิโหรู้สึกร่างกายได้ออกกำลังกายก็เดินสมาธิทำสมาธิไปด้วย ส่วนหลวงพี่เนี่ยเป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วนั่งหลับ เพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็เลยเปลี่ยนวิธีของหลวงพี่ว่าหลวงพี่จะปรับร่างกายหลวงพี่ไปอาบน้ำไปยืดเส้นยืดสายไปนั่งสมาธิ แต่เมื่อนั่งแล้วยังรู้สึกหลับอยู่หลวงพี่ก็จะปล่อยให้หลับไปก่อนจะไม่ฝืนเพราะว่าเราฝืนเนี่ยต่อให้นั่ง1 ชั่วโมงใน1 ชั่วโมงนั้นล่ะเราก็จะฝืนไปเรื่อยๆมันจะไม่มีความสุขมันจะเป็นการทรมานร่างกายตนเองไปเพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็โอเคถ้าหากว่าหลวงพี่ ยังง่วงไม่มากหลวงพี่ก็จะฝืนหน่อยแต่หากว่าหลวงพี่รู้สึกง่วงมากแล้วหลวงพี่ก็ปล่อยให้หลับมีครั้งหนึ่งหลวงพี่ลองทำตามดูก็คือ นั่งประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง ประมาณ1 ชั่วโมงกว่าเนี่ยหลวงพี่นั่งหลับเลยนะนั่งหลับเลยโอ้โหนั่งหลับมาก ประมาณสัก10 นาทีเนี่ยหลวงพี่ตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยหลวงพี่ก็ ตั้งใจนั่งสมาธิรู้สึกว่า ใน10 นาทีนั้นน่ะหลวงพี่มีความสุขมากเพราะว่าหลวงพี่ได้นั่งหลับเต็มอิ่มแล้วร่างกายหลวงพี่ได้พร้อมที่จะ นั่งสมาธิแล้วภายใน10 นาทีนั้นน่ะทำให้หลวงพี่รู้สึกมีความสุขจนไม่เสียดายเวลาในการนั่งหลับ1 ชั่วโมงกว่าๆเลยหลวงพี่ก็ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆจนบางวันเนี่ยหลวงพี่ก็ หลับน้อยลง
อืมเจ้าค่ะ
จากหลับน้อยลงก็กลายเป็นไม่หลับเลยใช่จากไม่หลับเลยก็นั่งมีความสุขแล้วก็นั่งได้ทุกๆวันเราก็ทำอย่างนี้คือวิธีการคิดของเราเนี่ยเมื่อเรามีวิธีการคิดแล้วและนำมาปฏิบัติแล้วเรื่องการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากหลวงพี่ก็ขออยากจะให้นั่งสมาธิทุกวันเพราะเป็นความสุขที่แท้จริงของเรานั่นเอง
อืม โอ้โฮนะคะพอได้ฟังแบบนี้แล้วโยมพี่รวมไปถึงสมาชิก Zoom ทุกท่านเนี่ยเริ่มจะมีวิธีในการปรับแล้วว่าปรับอย่างไรเริ่มต้นจากความสุขของตัวเราก่อนแล้วก็ความรักในการนั่งสมาธิแล้วจิตใจก็จะพาเราไปในสู่ความสุขที่สมาธิให้เราไปถึงนะเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะต้องถามคำถามนี้เลยเจ้าค่ะพระอาจารย์พระอาจารย์ได้สร้างบารมีตั้งแต่ยังเยาว์วัยเลยเนี่ยนะเจ้าค่ะจนมาถึงณปัจจุบันนี้เจ้าค่ะอยากสอบถามพระอาจารย์ว่าความรู้สึกจากใจว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าคะ
หลวงพี่ขอบอกเลยว่าความรู้สึกจากใจที่วัดพระธรรมกายได้ให้กับหลวงพี่คือได้เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดหลวงพี่จากที่หลวงพี่เนี่ยเป็นเด็กๆเนี่ยหลวงพี่ไม่เคยคิดจะนั่งสมาธิเลยไม่เคยคิดจะ มาบวชเลย หลวงพี่คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงวันนี้เราจะเล่นได้เยอะจะกินได้เยอะ จะเล่นกับเพื่อนจะเที่ยวกับเพื่อน จะนอนได้เยอะจะมีความสุขแบบทางโลกเลยนะบอกว่าเราไม่คิดเลยว่าเราจะต้องมาบวชแต่เมื่อเราได้มาบวชเนี่ย ทำยังไงเนี่ยหลวงพี่จะนั่งสมาธิได้และมีความสุขไม่ว่าวันนั้นจะนั่งได้เยอะหรือไม่เยอะก็ตามแต่ขอให้มีความสุขแค่นั้นเองแล้วก็ทำยังไงหลวงพี่จะมีความสุขกับเพศสมณะแล้วก็เป็นที่พึ่งที่ระลึก ให้กับ พ่อแม่โยมพ่อโยมแม่ของหลวงพี่เพราะฉะนั้นแล้วจากที่หลวงพี่เนี่ย เป็นคนเดิมคนที่มีความสุขกับทางโลกกลายว่าหลวงพี่กลายเป็นคนใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิมก็คือเป็นพระภิกษุที่อยู่ในพระศาสนาแล้วก็คอยนำบุญเนี่ยให้กับโยมพ่อโยมแม่แล้วก็ญาติโยมที่หลวงพี่รู้จักทุกคนเลย ถือว่าพระธรรมกายเนี่ยเปลี่ยนชีวิตหลวงพี่เลยนะ จากคนธรรมดาเนี่ยเป็นเด็กเป็นคนที่พิเศษกว่าเดิมเลยเพราะฉะนั้นแล้วพระวัดพระธรรมกายเนี่ยได้ให้ทุกอย่างกับหลวงพี่เลย
เจ้าค่ะรวมไปถึงข้อคิดแนวทางในการดำเนินชีวิตเจ้าค่ะพระอาจารย์เป้าหมายต่อไปเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ข้อคิดที่หลวงพี่เนี่ยนำมาใช้ทุกวันเลยนะก็จะมีอยู่1อิ่มกาย2อิ่มบุญ3อิ่มใจ ทั้ง3ข้อเนี่ยคือ3ข้อคิดที่ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาวัดคนที่อยู่ในวัดอยู่แล้วต้องได้ อิ่มบุญคืออิ่มกายคืออะไรคือเรามาวัดแล้วมาเนี่ยตั้งใจเพื่อจะมารับบุญมาเอาบุญ ร่างกายเราเนี่ยต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพราะว่าหากว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเราก็จะรับบุญได้น้อยลงสร้างบารมีได้น้อยลงแล้วก็หากว่าเรามาวัดแล้ว เราไม่อิ่มท้องด้วย อันนี้สำคัญมากนะโอ้โหรับบุญไปก็จะหงุดหงิดไปเพราะมันหิวเพราะฉะนั้นแล้วอิ่มกายเนี่ยก็ต้องอิ่มทั้งสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็อิ่มท้องไปด้วย อิ่มบุญ อิ่มบุญคืออะไรคือเรามาอยู่วัดแล้วเราได้มาเข้าวัดแล้วหากว่าเราไม่ได้รับบุญ ไม่ได้สร้างบารมีในทุกๆวันเนี่ยมันก็จะเสียดาย เราก็จะเสียดายนะว่าเอ๊ะวันนี้เราไม่ได้ทำบุญเลยเพราะฉะนั้นแล้วอิ่มบุญเนี่ยคือการสร้างบารมีทุกๆวันอย่างเต็มที่ นั่นเองและสุดท้ายคืออิ่มใจ อิ่มใจเนี่ยหมายถึงว่า เมื่อเราได้รับบุญแล้วเราได้สร้างบารมีแล้วแน่นอนว่า ในบางครั้งเนี่ยบุญต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นบุญที่หนักบ้างไม่หนักบ้างแต่ เราเนี่ยก็ต้องทำใจให้ปลื้มในบุญนั้นๆไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญน้อยบุญมากหรือบุญใหญ่ก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องปลื้มกับทุกๆบุญที่เราได้ทำทั้ง3อย่างเนี่ยหลวงพี่ก็จะเป็นข้อคิดเตือนหลวงพี่ตลอดเลยว่า หลวงพี่เนี่ยต้องอิ่มกายนะ ต้องอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจหรือคนที่รอบข้างหลวงพี่คนที่มาหาหลวงพี่หลวงพี่ต้องทำให้อิ่มกายอิ่มบุญอิ่มใจนั่นเองนี่คือข้อคิดแล้วก็เป้าหมายของหลวงพี่เนี่ยที่หลวงพี่ มีเป้าหมายก็คือสิ่งที่หลวงพี่ทำอยู่เลยในทุกๆวันก็คือ1เป้าหมายแรกคือมีความสุขกับเพศสมณะ ซึ่งทุกๆวันเนี่ยหลวงพี่ก็ทำอยู่ทำเป้าหมายนี้อยู่และเป้าหมายในอนาคตก็ต้องมีความสุขกับเพศสมณะแน่นอน ต่อมาคือมีความสุขกับการสร้างบารมี และมีความสุขกับการนั่งสมาธิให้ได้ทุกๆวันนั่นเอง
สาธุเจ้าค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะเจ้าค่ะที่ได้มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณพระมหาชิษณุพงศ์อมรชโยเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรนะ สาธุ
ค่ะสมาชิกซูมนะคะได้ฟังเรื่องราวปลื้มๆจากพระอาจารย์นี่นะคะก็มีอยู่3อิ่มที่พระอาจารย์ฝากเอาไว้นะคะเราสำรวจตัวเองได้เลยนะในการที่เราเนี่ยมีชีวิตอยู่แล้วก็สร้างบุญสร้างบารมีแบบนี้ทั้ง3อิ่มของเราครบถ้วนหรือเปล่าแล้วเราเพียงพอที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้มีความสุขแบบเราด้วยหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ